สวัสดีครับ วันนี้มาบน ดาดฟ้านะ ของบ้าน เพื่อพูดไปยังบ้านแต่ละหลัง นะ บ้านทุกบ้านมีสมุดทะเบียนบ้าน สมุดทะเบียนบ้านนั่นแหละครับ เป็น หลักฐานยืนยันว่า อำนาจอธิปไตยของรเจ็ด วิ่ง กระจายนะ อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจต้องกระจายนะครับกระจายไปยังบุคคล ทุกคนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยรเจ็ดเขามอบให้ปวงชนชาวไทย เขาไม่ได้มอบให้กับหน่วยงานองค์กรหรือหมู่กลุ่มคณะใด อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจต้องกระจายนะครับ ถึงแม้รเจ็ดไม่ เขียนไว้แต่เป็นอำนาจที่อยู่ที่ประชาชนเพราะชื่อมันบอกอยู่ในตัวอยู่แล้วว่าประชาธิปไตย ประชาชนมีอำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสั่งการ แต่ยุคก่อนเริ่มแรกเขาไม่ให้ประชาชนไปสั่ง ให้ประชาชนไปเลือกตัวแทน แต่พอมาในยุค เอ ไอ เนี่ย ประชาชนสั่งได้แล้วไม่ต้องใช้ตัวแทนสสละจึงจบยุคสสจบยุคพรรคการเมืองจบยุคการเลือกตั้ง จบยุครัฐบาลเพราะไม่มีรัฐบาล ไม่มีการเลือกตั้งไม่มีพรรคให้เลือก รัฐบาลก็ไม่มีเข้าใจไหม ประชาชนสามารถปกครองตนเองได้เพราะโลกมีดาวเทียมอินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชันบล็อกเชนและ เอ ไอ ไม่ต้องไปใช้สสไม่ต้องใช้พรรคไม่ต้องใช้การเลือกตั้งไม่ต้องใช้รัฐบาล นะฮะ ประชาชนสามารถกดเป็นมติให้ตำบลให้จังหวัดให้ประเทศและนโยบายต่างประเทศ ด้วยตัวของประชาชนเองได้แล้ว เข้าใจอย่างประชาชน เข้าใจหรือยังคนไทยเข้าใจไหมโลกยุคนี้มันเป็นแบบนี้ นะ แล้วก็ไม่ต้องรอให้ประเทศไหนทำก่อน ประเทศไทยนี่เป็นต้นแบบโลก ปัญหาอยู่ตรงเนี้ย คนไทยไม่กล้านำโลก เมื่อท่านไม่กล้านำโลกนี่ผมจะเรียกท่านเป็นคนไทยประเภทแบบ เรียกอย่างรุนแรงเลยนะเป็นคนจันไรเลยนะครับ จันไรมีสี่แบบ นะ แบบที่หนึ่งได้อำนาจเราเจ็ดมาแล้วไม่ใช้ ไม่ทำความรู้จักและไม่ใช้ เมื่อท่านไม่ใช้โจรสูรก็มาใช้ดิครับมันก็มาใช้ผู้ยีประจำประเทศอย่างเงี้ยเพราะนั้นท่าน เป็นคนจันไรเหมือนกันเข้าใจไหมครับ ผมต้องขออนุญาตใช้คำแรงๆนะ เพราะว่าต้องการจะปลุกกระตุ้น กระตุก นะ กระทบกระทั่งกระแทก นะ ให้ท่านสะเทือน สะเทือนนะถึงจิตใต้สำนึกเลยจึงต้องเรียกว่าคนจันไรไงเพราะสะเทือนไปถึงจิตใต้สำนึกของท่านนะ เพราะท่านไม่ยอมรับว่าท่านเป็นคนจันไรแน่เมื่อท่านไม่ยอมรับท่านก็อย่าอย่าเป็นคนที่อย่างที่ผมบอกนี่ครับสี่ประเภท ก็คือหนึ่งได้อำนาจเราเจ็ดมาแล้วไม่รู้เรื่องใช้ไม่เป็นไม่รู้ใช้ไงฉันไม่ไม่รู้วิธีใช้แล้วก็ไม่ใช้ด้วยไอ้นี่แหละจันไรเพราะท่านไม่ใช้ท่านไปเลือกตัวแทนตัวแทนตัวแทนเนี่ยมาผู้ยีประจำประเทศก็เท่ากับท่านสนับสนุนในโจรสูตร มาผู้ยีประจำประเทศนั่นเองจะไรไหมล่ะเออนั่นแหละท่านอาจจะบอกเอ้ย เรียกน่าเกลียดต้องเรียกให้น่าเกลียดเพราะว่าผมต้องการให้ท่านใช้อำนาจรอเจ็ดไม่ใช่อะไรต้องการให้ท่านกระตุ้นท่านอ่ะให้ตื่นเลิกเป็นคนจะไรเข้าใจยังมันรุนแรงนะ ถ้าท่านปล่อยเพราะเป็นระดับชาติไง มันเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องสำคัญจำเป็น เป็นเรื่องของชาติอ่ะถ้าท่านไม่สนใจไม่ได้ละ ก็ท่านไม่สนใจการเมืองที่เป็นอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยแล้วท่านก็มองหาว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้วจะออกยังไง ไอ้ทีนี้มาร้องหา ก็เพราะท่านไม่ทำเนี่ยไม่รับผิดชอบนี่ไงไม่รับผิดชอบอำนาจของเราเจ็ดเป็นจะเป็นจันไรนะครับแจ้งให้ทราบ จันไรที่สองคือไม่กล้านำโลก ไม่กล้านำโลกนะเป็นจันไรนะครับอ้าวทำไมงั้นอ่ะเราต้องเราไม่นี่ที่ตามโลกเราไม่ใช่ประเทศ อะไรจะนำผิดแล้ว ยุค เอ ไอ นี่ท่านต้องเป็นนำโลกเป็นต้นแบบโลกเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกเลิกตามโลกเลิกตามโลกนะครับงานผมสั่งอย่างนี้ เพราะว่าประเทศมีลิขิต ประเทศมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจคุณต้องนำโลกคุณต้องเป็นชาติใหญ่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณไม่นำโลกคิดจะตามโลกนี่ผิดแล้ว นี่แหละก็เรียกจันไรที่สองเบอร์สองจันไรเบอร์สามก็คือ นะ ไม่ตอบแทนคุณแผ่นดิน ก็ยังคิดจะไปเลือกตั้งถ้าคิดจะเลือกตั้งเนี่ยจันไรเบอร์สาม คิดจะเลือกพรรคนะนะ นะส่วนจันไรเบอร์สี่ นะ ท่านต้องเป็นเป็นคนไม่หนักแผ่นดินนะ ต้องสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยและท่านจะมีค่าตัวตั้งยี่สิบล้านบาท ถึงสี่สิบล้านบาท เพียงแค่สมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยถ้าท่านไม่สมัครก็เป็นตัวจันไรอีกอะเออเห็นไหมจันไรตั้งสี่ตัว เอาสี่เบอร์เอาเบอร์ไหนดีอะ <laughs> นะฮะ ก็ต้องขออนุญาตเรียกแรงๆอย่างนี้เพื่อกระตุ้นเพื่อให้ท่านหนีเพื่อท่านออกจาก ไอ้ความคิดเก่าๆที่ท่านติดยึดอยู่อะนะท่านต้องทิ้งเลย mindset เก่าๆทิ้งไปหมดเลย ต้องมาเริ่มต้นใหม่ท่านเป็นพลเมืองต้นแบบโลกในโลกยุค เอ ไอ สามารถปกครองตนเองได้แล้วประกาศศักดาความเป็นคนไทยตัวจริงได้แล้วเพราะฉะนั้นเชิญทุกบ้านตื่นตัวให้เจ้าบ้านที่มี สมุดที่บ้านระบุว่าเป็นเจ้าบ้านนั่นแหละท่านเรียกประชุมลูกบ้านแล้ว ประชุมลูกบ้านนะครับท่านไม่ต้องไปรอให้รัฐบาลรัฐบาลท่านพึ่งไม่ได้นะครับ ทุกๆบ้านต้องรู้ทุกบ้านรู้แล้วคนไทยทุกคนรู้ เจ้าบ้านก็รู้ลูกบ้านก็รู้รู้ว่าเออเราพึ่งรัฐบาลไม่ได้ พึ่งกองทัพก็ไม่ได้พึ่งสถาบันกษัตริย์ก็ไม่ได้เขาไม่มาทำให้มันก็ไม่จัดการให้เพราะฉะนั้นต้องจัดการด้วยตัวเอง ด้วยการดูคลิปวิดีโอของผมแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันวิตายแล้วก็เกิดปัญญาก็ส่งไปแสดงเจตจำนงนี่ครับ ยืนยันจุดยืนของตัวเองประกาศจุดยืนสามจุดยืนในใบแสดงเจตจำนงอ่ะ นั่นท่านต้องทำแค่นี้เอง ด้วยการส่งใบแสดงเจตจำนง ซึ่งซึ่งปกติท่านก็ต้องส่งอยู่แล้วไอ้กระดาษ เอ สี่ เวลาเข้าคูหาเลือกตั้งท่านส่งกระดาษ เอ สี่ แต่ส่งละสองใบของผมส่งแค่ใบเดียวแล้วอนุทินจะให้ส่งสี่ใบท่านจะว่าไง ผมให้ส่งใบเดียวเป็นใบสถาปนาท่านอ่ะ สถาปนาทีเดียวเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลยแต่ถ้าท่านไปเลือกตั้งท่านส่งอยู่ล่ำไปทุกๆสองปีต้องส่งมันอยู่ทุก แล้วก็ท่านไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้วจะนั่งดูมันเล่นเกมกันมันน้ำเน่ากัน จบได้แล้วนะ ผมพูดนี้ก็ควรจะตื่นกันทุกบ้านแล้วนะ คราวนี้มันเป็นหน้าที่ของบ้าน เพราะว่าท่านพึ่งพารัฐบาลที่ดูแลขวานทองไม่ได้ พึ่งพาผู้ว่าก็ไม่ได้ พึ่งพาอยู่ผู้ว่าผู้ว่าก็อยู่ภายใต้พรรคการเมือง ผู้ว่านายอำเภอก็ไม่ได้ พึ่งว่าผู้ใหญ่บ้านอบตอบตก็ไม่ได้ อบตก็เลอะเทอะเละเทะเอาความเลวระยำระดับชาติลงย่อมาเป็นระดับตำบลมันก็ ระยำไปกระทั่งระดับชาติระดับตำบลนะ เออไม่มีที่พึ่งประชาชนไม่มีที่พึ่ง คราวนี้ก็เหลือแต่บ้านไง เพราะหมู่บ้านก็จะเป็นก็เป็นลูกน้องของผู้ใหญ่บ้าน อ่ะ ก็ตามจากบ้านก็เป็นบ้านไอ้ตามจากหมู่บ้านก็เป็นบ้าน บ้านก็คือเจ้าบ้านนั่นเองเพราะนั้นเจ้าบ้านต้องตื่นตัว นะเจ้าบ้านต้องตื่นตัวทำหน้าที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นนายกของประเทศทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ว่าของจังหวัดทำหน้าที่เหมือนเป็นนายอำเภอของอำเภอทำหน้าที่เป็น ผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันหรืออบตของตำบลและทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน นะ แต่คราวนี้เป็นบ้านก็ต้องทำหน้าที่บ้านดีครับเจ้าบ้านเจ้าบ้านก็เลยต้องมาประชุมลูกบ้านเอาละ เราพึ่งพาไม่ได้เลยตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านไปถึงนายกอ่ะ ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านไปถึงนายกนะไอ้พวกนี้พวกกินเงินเดือนตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจนไปถึงนายกกับประชาชนพึ่งไม่ได้ เข้าใจยังประชาชน มีเหลือบ้านเท่านั้นเอง ไม่ได้กินเงินเดือน เออบ้านไม่ได้กินเงินเดือน นี่แหละนี่แหละที่เราจะคุยกันคือบ้านไม่ได้กินเงินเดือนคราวนี้บ้านจะทำการเมืองโลก เพราะว่าพวกไอ้พวกนั้นตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านจนถึงนายกเนี่ยพวกนี้กินเงินเดือนพวกนี้ทำบ้านเมืองเลอะเทอะเละเทะ คราวนี้ประชาชนไม่ไม่ไม่ใช้บริการแล้วประชาชนจะจะทำการเมืองโลกเลย นะทำการเมืองโลก ฟังผมรู้เรื่องไหมประชาชนชาวไทย ฟังผมรู้เรื่องไหมครับต้องถามต้องเน้นเพราะว่าไม่เคยเจอไม่เคยเจอเป็นครั้งแรกแล้วท่านปรับตัวไม่ถูกปรับตัวไม่เป็นเพราะคุ้นชินอยู่แต่ถูกผู้ใหญ่บ้านปกครอง นะไอ้ กำนันปกครองอบตปกครองนายอำเภอปกครองผู้ว่าปกครองสสปกครองท่าน ชินอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็พรรคปกครอง นายกปกครองท่านชินอยู่อย่างเงี้ย แต่ทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่ ผู้ใหญ่บ้านจนถึงนายกอ่ะ ไม่ใช่พึ่งของท่าน ท่านก็เห็นผลงานท่านก็เห็นอยู่แล้ว คนดีก็มีแต่มีสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ นะใครโชคดีหมู่บ้านไหนโชคดีได้คนดีก็โชคก็ดีแต่ว่าส่วนมากมันเสียมันไม่ใช่ที่พึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าพึ่งอย่าพึ่งพา เราต้องพึ่งตนเอง ก็พึ่ง พึ่งพึ่งตำแหน่งพึ่งอำนาจของท่านอ่ะท่านเป็นเจ้าบ้านอ่ะก็ประชุมลูกบ้านแค่นั้นเองเป็นเรื่องของเจ้าบ้านกับลูกบ้านเป็นเรื่องคนในบ้านอ่ะเป็นเรื่องของบ้านไม่เกี่ยวกับหมู่บ้านเลยท่านไม่ได้กินเงินเดือนของรัฐนะ ท่านเป็นประชาชนเป็นเจ้าของประเทศไม่ได้กินเงินเดือนแต่พวกนี้กินเงินเดือนอ่ะเราเหมือนเราจ้างมันนะแต่มันไม่มีประสิทธิภาพอ่ะเข้าใจไหม เราจ้างตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านจนถึงนายกมันไม่มีประสิทธิภาพ มันทำประเทศแย่ ทำให้คุณภาพท่านก็ตกต่ำความมั่งคั่งมั่นคงท่านก็ไม่มีมันทำลายไปหมด มันทำลายหมดตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านจนถึงนายกอ่ะท่านจะเลี้ยงเอาไว้เหรอจะให้เงินเดือนพวกนี้อีกเหรอแล้วเลี้ยงเอาไว้เหรอ เข้าใจที่ผมพูดไหม มันเป็นเรื่องง่ายๆนี่เองไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรเลยมันเป็นเรื่องที่ว่าเออ พื้นที่แค่นี้ของบ้านเนี่ยเราไม่ได้กินเงินเดือน แต่พื้นที่ของหมู่บ้านจนถึง ประเทศอ่ะเขากินเงินเดือนแต่ทำงานไม่ได้เรื่องเลย ไม่เป็นที่พึ่งเลยท่านจะไปพึ่งพาทำไม เข้าใจยังมันจบมันจบท่านแยกเป็นไหมถ้าท่านแยกเป็นจะรู้ว่าไอ้พวกกินเงินเดือนเนี่ย เราไม่พึ่งมันไม่ใช้มัน ไม่อาศัยมันเพราะนั่นก็เหลือแต่พวกไม่กินเงินเดือนคือพวกเราไงก็พวกบ้านแต่ละหลังอ่ะไม่ได้กินเงินเดือนของรัฐเลย นะแต่ไม่ต้องจ่ายจ่ายภาษีทางอ้อมทางวงทางแวดหรืออะไรก็ นั่นอ่ะเราไม่ได้กิน เงินเดือนเข้าใจไหม คนไม่กินเงินเดือนนี่แหละเขาจะทำการเมืองโลกเขาจะบริหารประเทศดูแลประเทศเองนะคราวนี้เราไม่ใช้บริการพวกพวกนี้ละพวกตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านถึงนายกอ่ะไม่ใช้โละ โละทิ้งไม่ใช้ มีมาตรฐานใหม่เรียกว่าสี่เป็นหลักไทยแล้วก็จะมีอ่า แต่ละตำบลก็จะมีองค์การตำบลมหาอำนาจองค์การตำบลมหาอำนาจนี่แหละคือข้าราชการใหม่ของประชาชน พูดง่ายข้าราชการของประชาชนเอาอย่างนี้เลยกัน ส่วนข้าราชการที่เป็นอยู่ตอนนี้เป็นข้าราชการของนักการเมือง เออนั่นเราโละทิ้งหมดเลยทิ้งนักการเมืองโละทิ้งข้าราชการมันก็ลอยเคว้งคว้างเราก็ไม่รับเพิ่ม แต่องค์การตำบลมหาอำนาจจะเป็นข้าราชการใหม่ในระบบระบอบใหม่ แทนไอ้ไอ้ข้าราชการที่เป็นอยู่ทุกวันเนี้ย เข้าใจยังประชาชนนี่คือเรื่องใหม่ของโลกนี่คือประชาชนปกครองตนเอง ท่านต้อง มองให้ออกมองให้เป็น อยู่ข้างอยู่ฝั่งเลือกเลือกข้างให้ถูกเลือกข้างให้เป็น เข้าใจที่ผมพูดผมอธิบายอยู่แล้วผมว่าท่านเข้าใจอยู่แล้วล่ะเริ่มจะเข้าใจแล้วเริ่มจะรู้แล้วว่าเฮ้ย ไอ้พวกที่มันดูแลพื้นที่ตั้งแต่ตำบลไปถึง กินเงินเดือนเนี่ยถึงนายกเนี่ย มันไม่ได้เรื่องเลยมันพึ่งพาไม่ได้ เราจัดการประเทศเองดีกว่าเพราะเราเป็นเจ้าของอำนาจไงไอ้พวกนั้นไม่มีนะครับตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านถึงนายกอ่ะไม่มีอำนาจธิปไตยพวกนี้ไม่มีแต่ตัวประชาชนทุกคนมีคือบ้านแต่ละหลังมีอำนาจธิปไตยเต็มเลย ไม่ใช่ท่านไปเลือกตั้งแล้วมันหายหมดไปไม่ใช่นะครับท่านก็จะผิดนะครับ ท่านเหมือนมันเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อ่ะท่านเหมือนเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อำนาจธิปไตยที่เราจัดให้มาน่ะ อำนาจธิปไตยคือเหมือนกับลิขสิทธิ์นั่นแหละครับ ท่านเพียงแค่อนุญาตเข้าคูหาเลือกตั้งอนุญาตให้ทีมหนึ่งเบอร์นั้นเบอร์นี้เข้าไปใช้อำนาจของท่านแค่สี่ปีท่านอนุญาตมัน แต่อำนาจอยู่ที่ท่านตลอดทุกวินาทีทุกวินาทีอยู่ขณะนี้ก็ยังอยู่ ท่านเข้าใจว่าไม่มีต้องรอเขาจัดเลือกตั้งแล้วจึงจะมีเข้าใจผิดนะครับท่านมีอยู่ทุกวินาทีมีอยู่ตลอดเวลา เหมือนลิขสิทธิ์ถ้าเป็นเจ้าของอยู่ทุกวินาทีท่านเข้าใจลิขสิทธิ์ก็ก็เข้าใจอำนาจธิปไตยอันเดียวกันนะ อันเดียวกัน เพราะท่านอนุญาตให้พวกนั้นมันใช้แค่สี่ปีเท่านั้นเองพอสี่ปีท่านก็ไปเลือกใหม่เลือกเบอร์ใหม่เอาเอาเบอร์ใหม่ไปเบอร์นี้ไม่ดีเหมือนท่านเป็นเจ้าของบ้านอ่ะ ท่านเป็นเจ้าของบ้านทุกวินาทีไปดูโฉนดก็ชื่อท่านท่านเป็นเจ้าของบ้าน ชื่อก็เป็นชื่อท่าน ท่านอยู่เป็นเจ้าของบ้านทุกวินาทีใช่ไหมอันเดียวกันอันเดียวกันกับประเทศนั่นแหละ ท่านก็เป็นเจ้าของอำนาจอยู่ทุกวินาที เพียงแต่ท่านไปเออเลือกไอ้นี่มาดูแลบ้านนะฉันไม่อยู่บ้านด้วยหรือไม่ก็ซื้อบ้านแล้วก็ให้นี่ไปไปเฝ้าบ้านอย่างเงี้ยเออให้มันเฝ้าสัก สี่เดือนเออฉันไปต่างประเทศไปทำอะไรก็ว่าไป ฮะจ้างมันมาเช่าบ้านนะให้เฝ้าบ้านนะ เข้าใจไหมคุณเข้าใจผมยังจับแจ้งชัดหรือยังผมพูดอย่างนี้น่าจะชัดเจนแล้ว นะท่านเป็นเจ้าของบ้านนะไม่อยู่บ้านสี่เดือนท่านไปก็ต้องจ้างใครก็ได้ เอาเบอร์นั้นเบอร์นี้เอามาดูแลบ้านฉันหน่อยเว้ยเออเก็บผลไม้ไปขายเอา ฉันดูกล้องฉันดูกล้อง ฉันดูกล้องไอ้ ซี ซี ที วี ฉันก็รู้ว่าแกทำอะไรเออเข้าใจไหมก็เหมือนเราสอดส่องก็เหมือน เหมือนสื่อมวลชนทั้งหลายก็มีกล้องไปส่องหรือก็รู้ว่าพวกนี้ทำงานยังไงแล้วมันทำงานเลอะเทอะเละเทะท่านทำอะไรมันไม่ได้เหมือนทำบ้านเลอะเทอะสกปรกเอาของในบ้านไปขายเงี้ยผลไม้รากไม้พืชผลไปขายท่านก็ มันขายไปมันเอาไปมันเอาไปแปดสิบมันบอกว่าได้ขายได้ยี่สิบ น่านะมันก็ทำอย่างนั้นท่านก็เห็นอยู่ไม่รู้จะจัดการยังไง <laughs> แต่ถ้าเป็นเจ้าของบ้านท่านจัดการมันได้แต่ทีนี้ เรายังไม่คิดว่าจะเป็นเจ้าของบ้านไง คิดว่าเป็นผู้มาอาศัยประเทศนี้ท่านคิดผิด ผิดมหันต์เลยเพราะนั้นเจ้าบ้านต้องบอกลูกบ้านเฮ้ยไม่ใช่เราเราเนี่ยมีทุกวินาทีเราไม่ได้มันไม่ได้หมดไม่ได้หายนะเรามีมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเปลี่ยนระบบระบอบแบบไหนอย่างไร อันนี้แหละผมจึงมาบอกให้ตื่นรู้เพราะตื่นรู้พระท่านก็สั่งเตียบสั่งเปลี่ยนระบบระบอบเลยยกเลิกไม่ใช้รัฐธรรมนูญไม่ใช้สสไม่ใช้รัฐบงรัฐบาลไม่ใช้พรรคการเมืองการเมืองไม่มีการเลือกตั้งเลือกตั้ง ยกเลิกหมดเพราะว่าฉันจะทำฉันจะทำเองพูดง่ายฉันจัดการบ้านเองอ่ะฉันไม่รับคนใช้แล้วไม่เอาคนฉันดูแลบ้านเองเลยจัดการเอง อ่ะสั่งหุ่นยนต์ humanoid robot มาทำงานแทนไอ้พวกนี้เข้าใจไหม มันออกทำนองนี้แบบนี้ผมอธิบายอย่างนี้น่าจะเข้าใจชัดเจนอย่างแจ้งแล้วประชาชนดูแลประเทศเองได้แล้วหมดยุคที่จะใช้สสพรรคการเมือง เพราะฉะนั้นทุกบ้านประชุมกันประชุมลูกบ้านแล้วก็ตัดสินใจส่งใบแสดงเจตจำนงยืนยัน นะประกาศจุดยืน ว่าฉันจะดูแลบ้านเองแล้ว จัดการบ้านเองพวกแกออกไปได้แล้วประกาศอ่ะเหมือนท่านติดประกาศเลยไม่ต้องมาทำงานบ้านไม่ต้องเข้ามาในสวนไม่ต้องเข้ามาในคฤหาสน์ที่มีพื้นที่หนึ่งพันไร่ติดป้ายประกาศใครเดินมามันก็อ่านลูกน้องอ่านมันก็เจอมันก็บอกกันเฮ้ยเขาไม่ให้เข้าแล้วเจ้าของมาแล้วเจ้าของทำเองเจ้าของสั่งหุ่นยนต์ที่มันระบบมาทำงานหมดแทนหมดเลยเราตกงานกันหมดแล้วเว้ยเอออย่างเงี้ยเข้าใจยัง เจ้าของบ้านมีสิทธิ์นะประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ยกเลิกประเทศไทยที่เป็นระบบระบอบการปกครองแบบเนี้ยที่ท่านหาทางออกไม่ได้เนี่ยที่นี่มีทางออกให้ แต่ผมพูดอธิบายให้ท่านเห็นเป็นบ้านท่านจะได้เข้าใจได้ง่าย จะได้รื้อล้างประเทศไทยจบประเทศไทยทีที่เป็นประเทศไทยปลอมมาถึง เก้าสิบสาม ปีนะคราวนี้ก็ไปตามตามเสียขั้นตอนที่ผมจะแนะนำนะก็หวังว่าคงเข้าใจที่ผมพยายามอธิบายแล้วนะเอาละคลิปนี้บอกว่าตื่นปัญญาเป็น Sodabaan กันได้แล้วนะ Sodabaan_Tippatai เร่งตื่นเร่งอัปเดตเองด่วนเป็น Sodabaan_Tippatai กันทุกท่านครับ เอาละผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ